ยิ่งถ้าประชาธิปัตย์ไม่ลงเลือกตั้งเนี่ยโอกาสของพรรคเล็ก ที่จะชนะเลือกตั้งยิ่งมากใช่ไหมครับ ตั้งพรรคมา 10-20 ปีไม่เคยมีสสในสภารอบนี้อาจจะมีก็หวังอยากมีสสเพื่อไปแบ่งเงินจากกองทุนสนับสนุนพรรคการเมืองเท่านั้นเองครับ พวกนี้ทั้งบีบกกต.ให้เลือกตั้งเร็วที่สุด ซึ่งผมอยากเรียนคณะกรรมการการเลือกตั้งว่า เลือกตั้งไม่ใช่เรื่องของกกต.กับพรรคการเมือง แต่เป็นเรื่องของคนไทยหรือผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้ง 40 ล้านคนใช่ไหมครับพี่น้องที่รักครับไม่ใช่เรื่องของพรรคการเมืองกับคณะกรรมการการเลือกตั้ง เราจึงคาดหวังว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งจะไม่ตกอยู่ในเกมที่เขาบีบ นะครับแล้ววันนี้ที่ชัดเจนที่สุด เห็นคุณอภิสิทธิ์เดินไปพบพรรคนู้นพรรคนี้ แกก็ไปด้วยเจตนาดีละอยากหาทางออกอยากสร้างทางเลือกจากความขัดแย้งที่มันมีหลายทางหน่อย เสียงตอบรับจากบรรดาพรรคเพื่อไทยตั้งแต่เฉลิมสุรพงษ์ณัฐวุฒิไอโอ๊คพานทองแท้ ตอบกลับมาทั้งที่ยังไม่เจอคุณอภิสิทธิ์เลยบอกว่า ให้ลงเลือกตั้งซะไม่ต้องมาคุยกัน แล้วให้กลับไปคุยกับพวกเรากลับไปคุยคุณสุเทพด้วยซ้ำ เห็นไหมครับแค่นี้หางก็โผล่แล้ว ไม่มีคำว่าปฏิรูปประเทศไทยออกจากปากยิ่งลักษณ์และพรรคเพื่อไทยแม้แต่คนเดียวครับคุณอภิสิทธิ์ แต่เอาละ ท่านบอกว่า10 วันท่านจะมีข้อสรุป ผมจะขออนุญาตไม่วิจารณ์ด้วยความเคารพเพราะผมเชื่อว่าคุณอภิสิทธิ์แกอาจจะมีเจตนาดีผมเชื่ออย่างนั้น แต่แกขอเวลา10 วัน อีก4 วันก็จะถึงละ 4-5 วันเนี่ยนะครับรถแมพของแกก็จะได้ข้อสรุปเราก็คอยดูกัน นะครับแต่ว่าจะอย่างไรก็ตามเรามาถูกทางเรามุ่งมั่นทางนี้ว่ามวลมหาประชาชนขอเป็นเจ้าภาพปฏิรูปประเทศไทยเท่านั้นครับพี่น้องที่รักครับ ไม่ได้ปฏิเสธนักการเมืองพรรคการเมืองมาร่วมกับพวกเราแต่อย่าผูกขาดเหมือนเดิมใช่ไหมครับให้พวกเราเป็นเจ้าภาพ เราขอแค่นี้ ทำเสร็จเรากลับบ้าน แล้วก็พร้อมเลือกตั้งด้วยซ้ำใช่ไหมครับ พรรคไหนดีพรรคไหนพร้อมก็มาแข่งกันในทางนโยบายเราก็จะพิจารณาแล้วจะเลือกท่านเอง แล้วมันใช้เวลาไม่นานกำนันบอกอย่างมากที่สุดก็ปี6 เดือนปีครึ่ง มันไม่เห็นนานตรงไหนครับ และผมยิ่งแปลกใจบอกว่าเลือกไปก่อน แล้วตั้งรัฐบาลแห่งชาติเอาทุกพรรคมาเป็นรัฐมนตรี ปฏิรูป1 ปี แล้วยุบสภาเลือกตั้งใหม่อีก3 ครั้งอ่ะ จะไปเสียเงินให้มัน3 ครั้งเป็น 12,000 ล้านทำไมใช่ไหมครับครั้งละ 4,000 ล้าน ก็ปฏิรูปทีเดียวให้มันเสร็จสัตว์แล้วค่อยเลือกตั้งทีเดียวไม่เป็นไรใช่ไหมครับพี่น้องที่รักครับไม่เสียเวลาไม่เปลืองงบประมาณ จริงๆคำนี้นี่ผมชอบตัวแทนพรรคภูมิใจพูดภูมิใจไทยพูดด้วยซ้ำ เขาพูดเองว่า ถ้าจะเลือกตั้งไปก่อนแล้วตั้งรัฐบาลเฉพาะกิจแห่งชาติขึ้นมา ก็เอาตัวแทนพรรคการเมืองมาเป็นรัฐบาลทำหน้าที่ปฏิรูป แล้วค่อยเลือกตั้งกันอีกรอบเขาบอกแล้วว่าจะไปเลือกตั้งเสียเวลาทำไม ก็ทำทีเดียวปฏิรูปให้มันเสร็จแล้วค่อยเลือกตั้งไม่เห็นเสียหายใช่ไหมครับ นี่พรรคภูมิใจไทยพูดเองนะไม่รู้วันนี้เขาเปลี่ยนจุดยืนหรือยัง แต่เอาล่ะผมนี่ ไม่ใช่ผมระแวงเกินเหตุสำหรับนักการเมืองและพรรคการเมือง แต่ด้วยพฤติกรรม ประสบการณ์ตรงของพี่น้องประชาชนมันเห็นพร้อมๆกัน ว่าเมื่อท่านมีอำนาจแล้วท่านจะมีข้ออ้างมีเงื่อนไขที่จะไม่ทำตามสัตยาบันและสัญญาประชาคมตลอดเวลาที่ผ่านมาครับพี่น้องที่รักครับนี่คือประสบการณ์ตรงของพวกเรา ถ้าท่านคิดว่าพวกเราอ่อนแอพลังเริ่มหดหายไม่เป็นไรครับ ทำสัตยาบันกันไป ทำไปเลยครับ ถ้าท่านคิดว่าไปได้จัดเลือกตั้งไป ไม่ใช่ขู่หรอกครับ ผมบอกเลยว่าต่อให้ไม่มีที่ชุมนุมแห่งนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าที่รับสมัครผู้สมัครรับเลือกตั้งจะเปิดได้หรือไม่ วันเลือกตั้งจะเข้าคูหากันได้หรือไม่ในบางจังหวัดบางพื้นที่ใช่ไหมครับพี่น้องที่รักครับผมไม่ประกันเด็ดขาด จึงไม่มีเหตุอะไรแล้วครับ ที่เราจะไปสับสนลังเลกันอีกต่อไป เอาเป็นว่าพรุ่งนี้ รอฟังข่าวใหญ่ รอประกาศวันดีเดย์ แผนและขั้นตอนการต่อสู้ยกสุดท้าย แล้วเราจะเห็นและผมคิดว่าการตัดสินใจเข้าร่วมรอบนี้จะชัดเจนขึ้นชัดเจนกว่า 24 พย 9 ธันวา 22 ธันวาหรือ 13 มกราหลายคนมาถามว่าจะให้ทำอะไร แล้วยังไงต่อจะว่ากันยังไงต่อรอบนี้มีงานทำกันทุกคนทุกเวทีครับพี่น้องที่รักครับ พรุ่งนี้ก็เดี๋ยวคงทราบกันสุดท้ายครับพี่น้องที่รักครับ การเมืองช่วงโค้งสุดท้ายเนี่ย พี่น้องต้องหนักแน่น มันจะมีข่าวปล่อยมาเรื่อยๆมันจะมีการส่งสัญญาณ จาก คนมีชื่อเสียงอาจจะทำให้เราไขว้เขวบ้าง แต่ให้ฟังกำนันฟังกรรมการกปปส.ให้อยู่ในที่ตั้งครับ อย่าไปหวั่นไหววันนี้ สูตรการเมืองสูตรเดียวแล้วครับสูตรนี้เรียกว่าโค้งสุดท้ายจริงๆไม่มีสูตรที่จะแวะระหว่างทาง ไม่มีทางแยกอีกต่อไปเดินตรงไม่กี่ก้าวถึงชัยชนะรอวันนั้นอีกไม่นานพรุ่งนี้ความชัดเจนและคำตอบจะเริ่มเห็นมากขึ้นพบกันพรุ่งนี้ครับพี่น้องที่รักครับขอบพระคุณมากครับ